มอชีวอชีสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม Star Project ในเรื่องของเลออนหรือว่าเฟย์ของเรานั่นนะคะ ตอนนี้มาถึงเรื่องวันที่ สิบเก้า กันแล้ว ซึ่งกิฟเล่นต่อเนื่องกับบทที่ สิบแปด เลย โอ้ยตายเถอะ <laughs> ยังฟินอยู่กับตอนที่แล้วเลยเนี่ยฉันจะเริ่มชอบเฟย์ขึ้นมาแต่ฉันจะเริ่มชอบเลออนขึ้นมาแต่แล้วสิ มันให้โคตรโรแมนติกเลย อาจจะอะ ตอนที่แล้วแม่งจบเร็วไปหน่อยนะแบบ หวานเชียบเชียวเชียว เล่นเอาเขินไปเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ติดว่านายมีผู้หญิงมาลุมเยอะนี่ก็คงจะดีกว่านี้นะเนี่ย ตอนนี้ไดมอนด์ก็คงจะถ่ายเสร็จแล้วสินะ เฟย์ก็เสร็จแล้วก่อนหน้านี้เล็กน้อย ถ้าจะเข้าไปตีสนิทอย่างเป็นธรรมชาติก็คงจะต้องหาเหตุผลอะไรบางอย่าง กังวลอะไรอยู่เนี่ย ถึงยังไงฉันก็อยู่ในสตูดิโอของสถานีที่ฉันมาออกรายการอยู่ แล้วแค่เข้าไปก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย เฟย์เปิดประตูเข้าไป อย่างไม่ลังเลแล้วก็ก้าวเข้าไปข้างใน
เอ๊ะ
ฮะ ข้างในไม่มีสมาชิกคนอื่นอยู่เลยนอกจากชูรี่คนเดียว
เลออนถ่ายเสร็จเมื่อกี้ แต่ท่าทางจะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดสินะ
อ๋อ คือว่ามีธุระนิดหน่อยน่ะ ว่าแต่นายอยู่คนเดียวเหรอ สมาชิกวงคนอื่นอ่ะ
กลับบ้านไปแล้วทั้งสองคนน่ะ วันนี้ฉันแต่งหน้าแต่งตัวเยอะนี่นา
มันก็ไม่เห็นจะเยอะเลยนี่นะ
สองคนนั้นก็เลยกลับไปกันแค่สองคน เพราะไม่มีอะไรจะทำกันแล้วนะสิ
ใจร้ายจังเลยเนาะ อะไรกันนะ เหมือนทิ้งชูรี่ไว้คนเดียวเลย ถึงไม่อย่างนั้นสองคนนั้นก็ดูบรรยากาศแปลกๆนะ เหมือนชูรี่เล่นอยู่คนเดียวเลยอะ
<laughs> ไม่เหมาะใช่ไหมล่ะ
ว่าแต่นายเหมารวมสามคนได้ยังไงน่ะ
เรื่องนั้นฉันเป็นคนบอกพวกพี่ๆตอนเจอกันครั้งแรกเองแหละว่าอยากร่วมวงด้วย
ฮะ
อืม รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดนะ
ดึงดูดเหรอ
ฉันรู้สึกใจเต้น แล้วก็ดื้อดึงมากๆเลย ฉันบอกว่าถ้าพวกพี่ๆไม่มาอยู่วงเดียวกัน ฉันจะตามติดพี่ๆ แล้วก็จะทำให้เจ็บปวดไปตลอดชีวิตเลย แต่พวกพี่ๆกลับยินยอมมาอยู่วงเดียวกันง่ายกว่าที่ฉันคิดซะอีก
นี่มันเรื่องลับการถือกำเนิดวงไดมอนด์ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนี่นะ เอ๊ะว่าแต่ นายบอกว่าใจเต้นเหรอ เวลามองวังแทจากับ อีป้านี่มันชื่ออะไรไม่รู้แต่เขายเขายอนโยยอนอะไรสักอย่าง
อืม เอาให้ชัดๆก็คงจะเป็นตอนที่มองพี่ฮวางแทจามั้งนะ พี่แทจาดูหรู แล้วก็ไฮโซ และยังมีด้านที่ดึงดูดผู้คนอีกนี่นา
หมอนั่นบ้องพอๆกับยูนไม่ใช่เหรอ นั่นนะสิถึงนิสัยของวังแทจาจะเป็นอย่างนั้นแต่เขาก็ดัง ลมหายใจของเทพธิดาที่ชื่นชอบ ที่ที่มีความรักของผู้คนมารวมตัวกันอยู่แล้วก็มีพลังที่จะดึงดูดหัวใจของผู้คนด้วยนี่นาจริงเหรอ
หืม
เอาเปล่า ฉันหันกลับไปมองเฟย์ที่ไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่เมื่อกี้ เฮ้เฟย์
อะไรกันเลออนไม่เห็นพูดอะไรเลย หรือนายรู้สึกเป็นส่วนเกินเพราะเราคุยกันอยู่สองคนเหรอ เอ๊ะโกรธจริงๆเหรอ
จังหวะที่บรรยากาศเริ่มแปลก ขึ้นเล็กน้อยประตูก็ถูกเปิดออกและมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เอ๊ะที่นี่จริงๆด้วย สมแล้วที่เป็น โปรดิวเซอร์แพ็ค ช็อป แพ็คช็อปปะ ทางที่สามารถมาถึงสตูดิโอที่มีเหล่า top star อยู่ได้ด้วย ทั้งยังสามารถโอเคใครกันน่ะ โปรดิวเซอร์แพ็ค สวัสดีเฟย์ ฉันได้มาถึงที่ เพราะอยากจะให้ของขวัญเฟย์น่ะ ขอยืมตัวสักแป๊บได้ไหม ของขวัญเหรอ ผู้หญิงคนหนึ่งยื่นกล่องที่ถืออยู่ในมือให้เฟย์ ในกล่องมีของราคาแพงที่แค่มองแวบเดียวก็รู้อยู่แล้วอ่ะ ตั้งแต่แรกฉัน ที่ฉันเห็นของพวกนี้ฉันก็มั่นใจว่ามันเป็นของที่เหมาะกับเฟย์ ฉันอยากจะมอบมันให้เฟย์ก็เลยซื้อมาก็เลยซื้อมาช่วยรับมันเอาไว้หน่อยนะด้วยนะ
ของนั่น ดูแพงมากเลยนะ
เป็นการแสดงความรักของแฟนคลับเหรอ ขอรับไว้ด้วยความขอบคุณนะ สมแล้วที่เป็นเฟย์ที่ยอมรับเอาไว้อย่างยินดีโดยไม่กังวล ไม่ใช่คนขี้เหนียวที่ใส่ใจเรื่องราคาสินะ ใช่แล้วไม่ขี้เหนียวเหมือนใครบางคนหรอก เฟย์พูดโดยเหลือบตามองชูลี่เล็กน้อยอ้าว งั้นไปดื่มชากันสักถ้วยเป็นการตอบแทนที่ฉันให้ของขวัญได้ไหม แน่นอน ไม่ใช่สถานที่ที่สาธารณะที่จะถูกคนอื่นจับตามองหรอก เอาในมุมไหนสักแห่งในสถานีโทรทัศน์นี้ก็ได้ ด้วยความยินดีครับนำทางเลยคุณหนู อะไรกันเนี่ยอืม เฟย์เข้าไปยืนใกล้ๆผู้หญิงคนนั้นอย่างอวดๆและก้าวออกจากสตูดิโอไปอย่างสบายใจ
อืม ถึงฉันจะไม่สนใจที่เขาทำท่าอวดใส่ฉันก็เถอะ แต่ถ้ามีข่าวไปว่าเขารับของราคาแพงมาก มันคงจะกระทบกับ image นะ
เฮ้ ไม่ใช่เพราะชูรี่หรอก เพราะว่านิสัยของเฟยเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ชูรี่หรอกนะ
ไม่ต้องแก้ตัวก็ได้นะผู้จัดการ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเลออนเกลียดฉัน
เอ้ย
เพราะงั้นฉันเลยทำเป็นสนิทสนมกับผู้จัดการต่อหน้าเลออนไงล่ะ
อ้าว
ยั่วโทสะเขาไง
งั้นเนาะ
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเลออนคิดอะไรอยู่ เธอรู้ไหม ฉันน่ะชอบเลออนมากเลยนะ
เอ๊ะ
เย้ยอย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ได้มีความหมายแปลกๆนะ
อ่ะ ฉันยังไม่ได้คิดเลยนั้น นายร้อนตัว
ก็แค่รู้สึกตื่นเต้นถ้าได้อยู่ข้างๆเลออน
ฮะ
อืม จะว่ายังไงดีล่ะ ความรู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวฉันมั้ง
หมายความว่าไงอ่ะ
แค่อยู่เฉยๆยังรู้สึกเหมือนจะคิดถึงเลย
นี่นาย
รู้สึกคิดถึงอะไรบางอย่างมากๆ อย่าง บ้านเกิดอะไรทำนองเนี้ย
เอ๊ะ
อ๋อมันมีอะไรแปลกๆเนาะ ยิ่งพูดยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่
นั่นน่ะสิ
ฉันนะนะ ถึงจะไม่ได้สนใจ แต่ฉันก็มีคนที่ชอบฉันอยู่ข้างๆเสมอ ถึงจะดูเหมือนโอ้อวดก็เถอะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะ ฉันไม่เคยเห็นใครที่เกลียดฉันจริงๆสักที
เอ๊ะ ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละนะ ฉันนึกขึ้นมาได้ว่าเคยได้ยินว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ไม่มีแอนตี้แฟนคลับเลย ในท่ามกลางดาราคนอื่น
ว่าแต่เธอรู้ไหม
ๆฮะ
ถึงคนอื่นๆจะชอบฉัน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ชอบฉันที่สุดหรอก
เอ๊ะ
พวกเขาชอบฉันที่เป็นวงไดมอนด์ แต่พวกเขาไม่ได้ชอบฉันที่สุดในวงไดมอนด์ เรื่องความนิยมส่วนตัวน่ะ พี่แทจากับพี่โดฮยองดังกว่าเยอะ
อืม เรื่องนั้นน่ะนะ ทำไมเหมือนเหมือนกันเลยวะ ว่าแต่ เอ้ยแต่ว่า ทั้งที่ฉันถูกห้อมล้อมด้วยความรักอย่างแท้แท้นี้แท้ๆ แต่ฉันกลับรู้สึกขาดความรักเสมอๆเลยนะ ถึงทุกคนจะชื่นชอบฉัน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ชอบฉันที่สุด เจสเองก็ชอบฉัน แต่สุดท้ายคนที่เจสชอบที่สุดก็คือคินเลียน ถ้าให้เจสเลือกระหว่างคินเลียนกับฉัน เจสก็คงจะเลือกคินเลียนอยู่แล้ว นี่มันเหมือนกับที่ประโยคที่เฟย์เคยพูดกับฉันเมื่อก่อนเมื่อไม่นานมานี้เลยนี่นา ถึงทุกคนจะชอบเรา แต่ก็ไม่ใช่ว่า พวกเขาจะชอบเราที่สุด ทั้งสองคน ทั้งสองคนที่ฉันคิดว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนจะเหมือนกันในส่วนที่คาดไม่ถึงนะเนี่ย
แต่ก็มีคนที่หลบหน้าฉันเวลาอยู่ต่อหน้าฉันเหมือนกัน
ฮะ
ตอนแรกฉันรู้สึกแปลกใจมาก แต่พอได้รู้จักฉันก็เริ่มสนใจแล้วก็อยากจะสนิทกับเขา
เฮ้ อะไรกันคำพูดที่เหมือนพวกโรคจิตนั่นน่ะ ไหนบอกว่าไม่ชอบแล้วทำไมถึงเกาะติดเขาอ่ะ
ผู้จัดการอ่ะทำไมถึงได้ทำให้เรื่องบริสุทธิ์ของคนอื่นเปลี่ยนเป็นเรื่องวิปริตไปได้ในพริบตาเลยนะ
อ่ะ เอาก็นายพูดให้จิ้นนี่นะ
ยังไงก็ตาม ถึงเลออนจะเกลียดฉัน แต่ฉันก็จะเกาะติดเขาด้วยเหตุผลนั้นตามที่บอกนั่นแหละ เพราะงั้นไม่ต้องช่วยปิดบังเรื่องที่เลออนเกลียดฉันก็ได้นะ
ประมาณว่านายชอบคนที่เกลียดนายว่างั้นเถอะ คิบุริไปกันเถอะ อ้าวเฟย์แล้วแฟนคลับคนนั้นไปไหนไปแล้วเหรอ เออ
อะไรกันจะกลับแล้วเหรอ ระวังอย่าให้มีข่าวแปลกๆนะ
นายไปกิน นายไป เอ้ย นายไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นแล้วยังจะมีหน้ากลับมาบอกกิฟกับบุรีกลับไปด้วยกันเถอะอย่างเงี้ยเหรอ ไปกันเถอะเฟย์ ชิลลี่ ชอบเฟย์ที่เกลียดเขาส่วนเฟย์ก็เกาะติดฉัน ไม่ให้ฉันเข้าไปยุ่งเรื่องงานของเขาอ้าว กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนไปแล้วสินะ เอาละค่ะมาต่อกันที่ในเรื่องบทที่ ยี่สิบ ของเลออนหรือว่าเฟย์กันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย โอ้ close up ตรงนั้น ใช่นั่นแหละอย่างนั้น การถ่ายทำกำลังเข้ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว คัด ครั้งนี้ต้องดังแน่ๆ ไม่มีอะไรที่ฉันคนนี้ทำให้เป็นไปไม่ได้หรอก อ๋อเริ่มอีกแล้วนะผู้กำกับเนี่ย แต่ถึง นิสัยเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่เขาก็มีความสามารถมากนะ โอ้ย ถึงความสามารถจะดียังไงแต่ฉันก็ไม่รู้สึกถูกใจอยู่ดีอะ เรื่องซุบซิบนินทา ผู้โปรดิวเซอร์ โอด็อกชูยังคง ติดตามไปอยู่เรื่อยๆ ทุก ที่เหมือนฉาก พับเสมอ ทำอะไรน่ะ กลับกันเถอะ ล้างหน้าเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วหรอ ถ้างั้นเรากลับกันเลยไหม กันเลยนะ อะ อายาสกิบุรีเฟนี่นา วานยองอายได้เจอกันอีกแล้วนะได้เจอกันอีกแล้วด้วย วานยองมีธุระอะไรที่นี่หรอ ฮึฉันมาส่งของน่ะ โปรดิวเซอร์โอราชูที่อยู่ที่นี่เป็นขาประจำของร้านเรานะ เขาบอกว่าเขายุ่ง เขาเลยให้ฉันช่วยมาส่งของที่นี่ และเขาก็อนุญาตให้ฉันเดินชมทั่วสถานีได้ ฉันก็เลยมาน่ะ อ๋อ คุณโอร็อกชูคนนั้นเป็นขาประจำเหรอ เอ๊ะจริงด้วยเฟ ชูยอนฝากมาบอก ในเมื่อ รู้ความรู้สึกของตัวเองดีแล้วก็ให้ไปเจอกันที่นั่นด้วยนะ เอ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ เฟนนายเอาความเจ้าชู้ของนายไปก่อเรื่องอะไรมาอีกหรือเปล่านะ มะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เลย เรื่องนี้ฉันจำไม่เห็นจะได้เลยจริงๆนะ เอ๋พูดออกไปแรงๆแก้แค้นด้วยการไปหาชูรี่เพื่อทำให้เขาหึง สมคบกับชูยอน เอ้ยอะไรนะสมัครคบกับชูยอน What? สมัครคบกับชูยอน นานี้ นานี้นี่มันคืออะไร อะไรวะ <laughs> ชอบชอบให้หึงอะชอบให้หึง อ๋อ ใช่สิ เรื่องที่นายไม่รู้ ได้ ฉันจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ก็ ให้ก็แล้วกัน จริงสิ ชูรี่บอกว่าวันนี้เขามีถ่ายรายการ เหมือนกันนี่นา เดี๋ยวก่อนกิบุริ นี่เธอบอกจะไปหาชูรี่คนนั้นต่อหน้าฉันตอนนี้เหรอ เฟย์ก็ไปคุยเรื่องหัวใจกับชูยอนที่นั่นก็แล้วกัน ฉันจะไปคุยกับชูรี่อย่างจริงจังเหมือนกัน กิบุริ ฉันรู้นะว่านี่เป็นการแก้แค้นให้ฉันหึง อยู่ๆเธอก็โมโหแล้วก็ทำให้ฉันหึงใช่ไหม อะ ใครกันที่หึงอะ อะไรกัน <laughs> อย่ามาทำหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวไปต่อยเลยแม่ง อะไรกันปฏิกิริยาแบบนั้นแสดงว่าจริงสินะ หมายความว่าไงยะ อย่าคิดไปอย่าอย่าคิดไปตามใจตัวเองนะ อืม เฮ้ยยังไงก็ตาม เอ๊ะเอ๊ะบรรยากาศดูแปลกจัง ความผิดใครล่ะ อายาเฟกโมโหแล้ว อย่ามาโมโหเลาะช่วยอธิบายหน่อยสิ ตกลงว่าความรู้สึกของฉันคืออะไร แล้วที่นั่นคือที่ไหน ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นออกมา อ้ายก็ก่อนหน้านี้เฟย์เคยบอกว่าจะมาช่วยดูแล ร้านให้ถ้าพวกเราเอาของให้พี่ยูจินนี่นะ ก็หมายความว่าถ้าเข้าใจความรู้สึกนั้นแล้วก็มาเจอกันที่ร้านหน่อย ร้านของพวกเราไงอ่ะอายา มาโทษเรื่องนั้นเองอ่ะ น่าจะคลิปที่สองปะ เฮ้ย ถ้างั้นก็ฝากร้านด้วยนะ กรีด นี่สุดท้ายจนไปแล้วก็หายไป ถ้าจะบอกก็ช่วยบอกให้มันชัดๆตรงๆเซ่ ควานยองยิ้มโดยไม่คิดถึงระเบิดที่ตัวเองโยนลงกลางวงแล้วก็หายตัวไป หายไปนานแล้วด้วยเหลือแต่เสียงเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกันล่ะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคือสนองไงล่ะ ก็นายพูดเอาไว้แล้วนี่ว่าจะไปดูร้านให้อ่ะ ไหนๆก็ นึกขึ้นมาได้แล้ว ไปทำกันวันนี้เลยดีไหม อืม คุณหนูที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ชิ้นนี้เป็นยังไงครับ ของชิ้นนี้เหมาะกับคุณหนูมากๆเลยนะ เฟที่ยืนอยู่ตรงหน้าร้านค้าของฮวานยองและชูยอนกำลัง เรียกลูกค้าด้วยท่าทางชำนาญอยู่ อุ๊ย อุ๊ยตาย เฟหรือเปล่านะ เฟนี่นะเฟ เอ๊ะ หน้าฉันเหมือนเฟคนนั้นเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่เฟเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า พูดแบบนี้ รู้สึกเป็นเกียรติดีนะเนี่ย ถ้างั้นเห็นเฟคนในคนนั้นแล้ว ก็ช่วยซื้อของขึ้น หน่อยสักชิ้นหน่อยได้ไหมครับคุณหนู เชี่ยวชาญจริงๆเลยนะ แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ยังขายของต่อได้อีกอ่ะ มันเป็นการ มันเป็นการฉายแววการแสดงที่ฝึกซ้อมในช่วงเวลาที่ผ่านมาไงล่ะ อืม ไม่ว่าจะมองยังไงก็เฟย์จริงๆนะ ไม่ใช่หรอก เฟย์ไม่มีทางทำอะไรในที่แบบนี้หรอก ใช่เฟย์หรือเปล่านะ หรือไม่ใช่อ่ะ ว่าแต่ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเป็นใครกันอ่ะ เอ๊ะ ฉันเหรอ ใช่ เห็นกระซิบกระซาบอะไรกันสองคนอยู่ข้างๆแต่เมื่อกี้แล้ว เกี่ยวข้องยังไงกันเหรอ เอ๊ะ เรื่องนั้นเปิดเผยไม่ได้นะ ถ้าฉันเปิดเผยออกมาแล้วทำให้พวกเธอผิดหวัง จนไม่ซื้อของ ฉันก็จะโดนเจ้านายดุเอานะสิ ไม่ต้องห่วง ฉันจะซื้ออันนี้แล้วก็อันนี้ให้ และนายก็ช่วยตอบด้วยนะ ฉันจะซื้ออันนี้ด้วย ฮ่าฮ่า งั้นฉันคงต้อง งั้นฉันคงทำอะไรไม่ได้นอกจากสารภาพความ ตามเสียงเรียกร้องแล้วสินะ สารภาพอะไร เออ เป็นแฟนกันน่ะ อายอะไรกัน ถ้าดึงเข้าไปกอดอย่างภาคภูมินั่นน่ะ เออ ไม่ใช่เฟย์ตัวจริงใช่ไหม ถ้าเป็นเฟย์ตัวจริงทำเรื่องแบบนี้เหรอ สองคนนั้นเหมาะกับผมกันจังเลยรักกันนานๆนะ ฉันเองก็อยากจะรักคุณหนูคนนี้นานๆนะ แต่คุณหนูคนนี้ฟอร์มจัด ฉันเลยถูกปฏิเสธอยู่บ่อยๆน่ะ ไม่มีวิธีอะไรดีๆเลยหรือไงนะ แหม ถ้าถึงขั้นนี้แล้วเรียกว่าหล่อเลยนะ แล้วจะถูกปฏิเสธได้ยังไงกัน นิสัยก็ดูจะเป็นคนดีด้วยนะ ถ้าถูกปฏิเสธบ่อยๆ ฉันขอจีบเองได้ไหม ฉันด้วย ฉันด้วย เออ ถ้าไม่อยากถูกแย่งก็รักษาเอาไว้ให้ดีๆ ตอนที่ยังมีอยู่นะ อยู่ๆเฟย์ก็ถูกมองว่าหน้าเหมือนกับเฟย์โดยไม่ทันตั้งตัว และก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆด้วย นี่มันหลอกลวงกันชัดๆ แล้วเป็นไงล่ะ ทุกคนก็ให้กำลังใจนี่นะ แถมเธอยังหาผู้ชายแบบฉันไม่ได้ง่ายๆด้วยนะ เฟยยิ้มและโอบเอวฉันเอาไว้ตลอดไม่ยอมปล่อยมือจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นซื้อของแล้วไปจนหมดอ่ะนะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องบทที่ ยี่สิบเอ็ด ของเลออนหรือว่าเฟย์กันเลยดีกว่านะคะ เฮ้อ กิฟรู้สึกว่าตอนของเลออนเนี่ย <laughs> ทำไมคลิปมันอัพสาม สาม สาม ตลอดเลยตัวละครอื่นยังมีสองบ้างสามบ้างอะไรอย่างนี้ แสดงว่าแต่ละบทแต่ละบทมันสั้นไปหน่อยนะ กู้ หืม เจ๊เหรอ ทันทีที่เข้ามาในสำนักงานเจ๊ก็ต้อนรับฉันด้วยการถอนหายใจยาวเหมือนเดิมเสมอ
ฝันถึงคิลเลียนอีกแล้วงั้นเหรอ
โก
พวกมังกรนี่น่าสงสารจัง ก็เพราะจำเรื่องที่ผ่านมาตั้งร้อยปีก่อนเอาไว้ เหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานไงล่ะ ถึงทำให้เจ็บปวดอย่างนี้ไง ถึงเทพธิดาจะทำให้พวกมังกรอายุยืน แต่ดูท่าทางจะไม่ได้ทำให้พวกมันลืมนะ
ปล่อยมันไว้เถอะ แต่มันดูซึมเศร้าตลอดเลยนะ คงเพราะได้ยินว่าตารางงานวันนี้ชนกับบนวงไดมอนด์พอดีละมั้ง ไม่ว่าอย่างไง เจ๊ก็คงอยากจะปก อยากจะป้องกันการเผชิญหน้ากับหน้าของกันของฉันกับไดมอนด์ เจ๊ก็คงอยากจะปกป้องคิลเลียนสินะ เพราะเขาเป็นคู่หูที่ดีที่สุด ที่ไม่สามารถลื-ลืมเลือนได้แม้จะผ่านมาร้อยปีแล้วก็ตาม
ใช่ละ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่นายจะได้เจอกับว่าที่คิลเลียนตัวปัญหาคนนั้น
วันนี้มีโอกาสจะได้เข้าใกล้วังแทจาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ฉันคงต้องตรวจสอบอย่างจริงจังแล้วสินะ กู เจ๊อยู่บ้านแล้วก็แล้วกัน ถ้าไปด้วยสภาพแบบนั้นก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอก
เดี๋ยวฉันจะจับเจสที่อยู่ในสภาพแปลกๆเอาไว้ให้ละกัน ส่วนนายก็ไปทำงานให้เสร็จซะ
สุดท้ายเจสที่ดูเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรงก็ถูกทิ้งไว้ที่บ้าน ส่วนฉันกับจา ส่วนฉันออกจากบริษัทไปกับเฟย์
ฮะ ผู้จัดการ เลออน สวัสดี
สวัสดีจ้า ทันทีที่มาถึงล็อบบี้สถานีโทรทัศน์ก็เห็นใครคนหนึ่งโบกมือให้อย่างยินดี ชูรี่ วันนี้มาเร็วดีนี่เห็นปกติเห็นไดมอนด์มักจะมาช้าตลอดเลยนี่นะ
ฉันมาคนเดียวก่อนนะ พี่ฮวางแทจามัวแต่ชักช้าแล้วค่อยมารีบเอาตอนหลัง ฉันก็เลยออกมาคนเดียวก่อนคงจะดีกว่า ส่วนพี่โดฮยอง เวลาเห็นพี่เขาเตรียมจะมาพบกับพี่แทจาทีเนี่ย เหมือนสามีภรรยากันเลยจริงๆนะ
เย้
อืม เลออน วันนี้ก็ทำหน้าเคร่งอีกแล้วนะ เกลียดฉันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็คิดว่าลักษณะท่าทางฉัน ไม่น่าจะใช่สไตล์ที่ไปไหนก็มีแต่คนเกลียดหรอกนะ
ถ้าสนุกอยู่แล้วจะมาทำท่ากังวลซ้ำทำไมอีกอะ
<laughs> ถูกจับได้แล้วเหรอเนี่ย
รีบไปกันเถอะ ฉันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความเกลียดชูรี่ที่ออกมา สรุปว่าชูรี่ไม่ใช่คิลเลียสใช่ไหม ฉันถามเบาๆ ซึ่งเฟย์ก็หันมามองเล็กน้อย ไม่ว่าลมหายใจของเทพธิดาจะอยู่ในรูปแบบไหน มันก็จะทำให้รู้สึกถึงความรู้สึกที่ดีได้ ถ้าเจ้านั่นมีลมหายใจของเทพธิดาอยู่แล้วก็ ฉันคงไม่มีทางรู้สึกเหม็นขี้หน้ามันอย่าง ไม่มีเหตุผลแบบนี้หรอก อย่างนี้นี่เอง คงจะต้องไปเจอวังแทจาดูแล้วล่ะ
เอ๊ะคุยเรื่องอะไรกันสองคนน่ะ ไปด้วยสิ ไหนๆก็มาถ่ายที่เดียวกันทั้งทีนะ
มาดิ ไหนๆก็มาถึงสถานีโทรทัศน์แล้วนี่นะ แล้วยังจะต้องไปที่เดียวกันอีกนะ อยู่ๆเฟย์ก็หยุดเดิน
เอ๊ะ ทำไมหยุดเดินล่ะ
มีคนสะกดรอย
ฮะเอียวเหรอ
จงออกมา Dragon Sword
เอ้าแล้วชูรี่อยู่นี่นะ
หูอะไรนะ ทำไมอยู่ๆดาบถึงได้ หรือนี่คือรายการล้อกันเล่นที่ไม่ได้เตรียมฉันไว้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอะเออชูรี่ทางนี้ ฉันลากชูรี่มุ่งหน้าไปที่มุมหนึ่งที่ไม่สะดุดตานะ ออกมาสิ ทันทีที่เฟย์พูด ออกมาด้วยเสียงต่ำ พวกนักลอบสังหารที่อยู่ตรงอีกมุมหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมา ชิความรู้สึกไวจริงๆ ฉันถึงได้บอกไงว่าให้ไล่ตามอย่างระมัดระวัง
ตามหลังฉันมาอีกแล้วสินะ ฉันว่าฉันลบเวทมนต์ที่ติดจากน้ำหอมที่พวกแกฉีดไปแล้วนะ
ที่นี่มีอะไรดีๆนะ ได้ยินว่าถ้าสมัครสมาชิกแฟนคลับ ก็จะดูตารางงานหรืออะไรพวกนี้ได้เสมอ ได้หมดเลยนี่แหละ ยิ่งกว่านั้นประธานแฟนคลับของแกน่ะ ยังให้ข้อมูลดีๆคล้ายๆกับ กับให้สะกดรอยตามด้วยนะ ยายสาวไฮโซนั่นอีกแล้วเหรอ น่าเสียดายนะ ถ้าสะกดรอยตามอย่างรอบคอบ อีกหน่อยก็อาจจะรู้ร่องรอยของลมหายใจของเทพธิดาได้แล้วแท้ๆ ช่างมันเถอะ เพราะยังไงพวกเราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกวงไดมอนด์
หืมวงไดมอนด์เหรอ วงพวกเราน่ะเหรอ พวกเราทำไมเหรอ
ไม่ใช่เด็กคนนั้นหรอก ถ้างั้นก็แค่ได้ตัวอีกสองคนที่เหลือมาไว้ในกำมือก็เรียบร้อยแล้ว ผู้ชายสองคนนั่นเร่งรีบเตรียมจะเผ่นออกไปจากตรงนี้
คิดว่าฉันจะยอมให้พวกแกแย่งไปงั้นเหรอ
เฟโฉบเข้าไปยังผู้ชายพวกนั้น ตอนนี้แหละ
ฮะ
ฮะ ฮึฉันรอโอกาสนี้อยู่พอดี อ้าว จับเราเป็นตัวประกันเหรอไอ้ยาหนึ่งในนักลอบสังหารที่ซ่อนตัวอยู่ตรงโน้น ตรงไหนสักแห่งปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าฉันกับชูรี่ การจับใครสักคนเป็นตัวประกันนี่สิเป็นของ เป็นขั้นตอนมาตรฐานของการต่อสู้ มาตรฐานพ่องมึงอ่ะ ฮึ เอาละแล้วแบบนี้ยังจะมาขัดขวางพวกเราอีกหรือเปล่าล่ะเลออน แกกล้าเมินเฉยตัวประกันพวกนั้นได้เหรอ ถึงจะจับเจ้าชูรี่ไปฉันก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก เออ เฟยทำไมไหนถึง อยากจะเล่นตลกในสถานการณ์แบบนี้หรือไงอะ ถ้างั้นพวกเราไปตามหาตัวสมาชิกวงไดมอนด์คนอื่นแล้วนะ เราจะพาตัวผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นไปเป็นตัวประกันด้วย เอ๊ะ จู่ๆพลทหารก็ดึงฉันและเตรียมหนีไปด้วย
แกแกทำอะไรนะ ปล่อยผู้จัดการนะ
ปล่อยทำไมวะ แกนั่นแหละถอยไปซะ อ้าว พลทหาร เมื่อกี้ยังเป็นนักลอบสังหารนักลอบสังหารอยู่เลยกลายเป็นพลทหารแล้วเหรอ ใช้เท้าเตะชูรี่ที่เกาะติดเขาอยู่ เอา ชูรี่ที่ถูกพลทหารเตะกลิ้งไปอยู่ตรงมุมด้านโน้น รีบตามมาเร็ว ครับ ไม่ จังหวะที่พวกนักลอบสังหารตกลง ตกลงคุณคุณคุณก็จะเป็นนักลอบสังหารหรือว่าจะเป็นพลทหารคะ อะไรวะ นักลอบสังหารกำลังจะจากจะลากฉันไป อยู่ชูรี่ที่กลิ้งลงไปตรงมุมนู้นก็เงยหน้าขึ้นมา
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
ฉันว่าแล้วแหละว่าชูรี่ต้องเป็น คินเลียนแน่ๆเลย เพราะว่าอะไรที่มันเหมือนจะหักมุม แต่มันก็ไม่หักมุมหรอก มันจะต้องเดาได้ง่ายๆอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยนี่อะไรเนี่ย อยู่ๆแสงสว่างจ้าก็สว่างล้อมรอบพวกเรา ทำให้ฉันต้องกระพริบตาโดยไม่ตั้งใจ ชูรี่ โอ้โห ทำไมถือโซ่อะ เฮ้ยแม่อย่างหล่ออะไอ้คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยเนี่ย ใครอะ ร่างของชูรี่หายไปจากจุดที่เขาเคยอยู่ แต่ปรากฏร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่ฉันเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกขึ้นมาแทน เนี่ยนี่มันอะไรกัน หน้าตาแบบนั้น หรือว่า คิลเลียน ฮะ
จงออกมา เฟลมซอส
ทุกคนที่ชอบกินซอสกันอยู่เรื่อยเลยนะ เออไม่ใช่ เออ คิลเลียนคว้าดาบสีแดงปรากฏตัว กลางอากาศแล้วก็จ้องมองพวกนักล่าสังหาร เฮ้ย พลพล นักล่าสังหารที่ขวางเราอยู่ตรงหน้าตกใจจนทำมีดหล่นแล้วก็หนีไป เตลิดเปิดเปิงไปหาพรรคพวก อะไรกัน Flame Sword มันคือดาบของคิลเลียนนี่ ถ้างั้นเจ้าเด็กคนเมื่อกี้ก็คือคิลเลียนอย่างนั้นเหรอถถอยทัพก่อนเถอะ เราต่อกรกับคิลเลียนที่เรียกดาบออกมาด้วยกำลังของพวกเราไม่ได้หรอก ไหนๆก็รู้แล้วว่าเป็นใคร เราก็รีบ วิ่งกันเถอะ ขอบอกไว้ก่อน ว่าพวกเราไม่ได้วิ่งหนีเพราะกลัวหรอกนะ ก็แค่ถอยทัพไป ตั้งหลักก่อนเฉยๆ พวกนั้นว่องไวเฉพาะตอนที่หลบหนีจริงๆ คิลเลียนจ้องมองพวกนั้นจนกระทั่งหายตัวไปแล้ว ฮะ อยู่ๆร่างของคิลเลียนก็พร่ามัวแล้วก็ล้มลงไปกองกับพื้น ชู ไม่สิ คิลเลียน พอฉันเดินเข้าไปใกล้ร่างของคิลเลียน ก็แปรสภาพกลายเป็นร่างของชูรี่อีกครั้ง
เอ๊ะ
อะ ชูรี่ หันมามอง ซ้ายมองขวารอบๆด้วยใบหน้าเหม่อลอย
เออเมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ อ้อยังไงก็เถอะ พวกเราต้องไปกองถ่ายกันนี่
นายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
หึอะไรเหรอ นี่มัวทำอะไรอยู่รีบไปกันอุตส่าห์มาเช้าทั้งทีจะสายอีกได้ยังไง
ชูรี่ยิ้มแล้วก็มุ่งหน้าไปยังกองถ่ายดูจากสีหน้าแล้วท่าทางเขาจะจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ เรื่องนี้มัน น่าสนุกจังแฮะ เฟย์บ่นพึมพำแบบนั้นโดยไม่ละสายตาจากชูรี่